ช่วยทอดตาย บ้านนา มีแต่ป่าแต่เขา เงียบเหงาวังเวงหัวใจ ไม่มีลีลาแสงสีวิไล ไม่มีแสงไฟ เต้นไป เต้นมา นี่แหละบ้านนาไม่มีมันยา ตกกอกเป็นเพียงบ้านนอกซื่อๆกันตามประสา ไม่หนาวไม่ร้อนฉันยังนอนปลายนา เก่งๆค่าค่านี่แหละภาษา บ้านนาของเรา
นะครับน้องลิซ่าบาร์บี้นะครับ จากโครงการไมค์ทองคำเด็กนะ
บ้านนา มีแต่ป่าแต่เขา เงียบเหงาวังเวงหัวใจ ไม่มีลีลาศแสงสี วิไล ไม่มีแสงไฟ เต้นไปเต้นมา นี่แหละบ้านนาไม่มีมารยา กลับกลอกเป็นเพียงบ้านนอกซื่อๆกันตามประสา ไม่หนาวไม่ร้อนถึงยังนอนปลายนา เก่งๆค่าค่า นี่แหละภาษา บ้านนาของ เรา
พลังเสียงสุดยอดนะฮะน้องลิซ่าบาร์บี้
วันนี้เอา วันนี้เอาใจลุงวันดีหน่อย
โอ้โห
เอาใจเขาหน่อย
เห็นไหมแล้วก็ได้รับรางวัลนะฮะแล้วก็มีคนยืนข้างเวทีภูมิใจกับน้องเขานะครับ